ทำความรู้จัก สี่ มือตบตัวจบสกอร์แคนาดาที่สาวไทยต้องระวัง วันนี้แล้วสองทุ่มคืนนี้อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยพบกับแคนาดาเมื่อวันที่ สี่ ต่อ ค หกสิบห้า ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม F นัดแรกเมืองลุสประเทศโปแลนด์ซึ่งทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบสาม ของโลกจะพบกับทีมชาติแคนาดาทีมอันดับ สิบห้า ของโลกโดยจะเริ่มแข่งวันอังคารที่ สี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยสำหรับแคนาดาผ่านเข้าเล่นรอบสองด้วยการเอาชนะคาซัคสถานบัลแกเรียและเยอรมนีรั้งอันดับ เจ็ด ของกลุ่ม F ขณะที่ทีมชาติไทยผ่านเข้าเล่นรอบสองด้วยการเอาชนะตุรกี โครเอเชีย เกาหลีใต้และโดมินิกันและรั้งอันดับ สี่ ของกลุ่ม F สำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงแคนาดาที่สาวไทยต้องระวังมีดังนี้ หนึ่ง เคียราฟานริกหมายเลข สาม ตัวตบหัวเสาพลังโจมตีสูงวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร มีจุดตบสูงถึง สามร้อยสอง เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร โดยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้ว ห้า เกมเธอทำไปทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คะแนนคิดเป็นประสิทธิภาพโจมตี สี่สิบเจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรั้งอันดับที่ สี่ ผู้เล่นที่ทำคะแนนจากเกมรุกมากที่สุดและท็อป สิบ ผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุด สอง อเล็กซาเกรหมายเลข เก้า หัวเสาตัวทีเด็ดของทีมวัย ยี่สิบแปด ปีที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร มีจุดตบสูงถึง สามร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า เซนติเมตร โดยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้ว ห้า เกมเธอทำไปแล้ว หกสิบเก้า คะแนนคิดเป็นประสิทธิภาพโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม เปอร์เซ็นต์ สาม ฮิลารีฮาวหมายเลข สิบสี่อีกหนึ่งหัวเสาฟอร์มร้อนแรงวัย ยี่สิบสี่ ปีที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร โดยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้ว ห้า เกมเธอทำไปทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คะแนนคิดเป็นประสิทธิภาพโจมตี สี่สิบสองจุดสองศูนย์ เปอร์เซ็นต์ สี่ เอมิลี่ มาร์กลิโอ หมายเลข สิบเก้า บล็อกกลางวัย ยี่สิบห้า ปีที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร มีจุดตบสูงถึง สามร้อยสิบแปด เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ สามร้อยสอง เซนติเมตร ที่ไม่ได้มีดีแค่ที่การบล็อก เพราะเธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เสิร์ฟตัดเกมรุกคู่ต่อสู้ได้ดี โดยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้ว ห้า เกมเธอทำไปทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คะแนนคิดเป็นประสิทธิภาพโจมตี สี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และติดท็อป ห้า ของผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดจากลูกเสิร์ฟโดยทำไป เจ็ด คะแนน